สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นข่าวของการเสียชีวิตของผู้เข้าร่วมพิธีฮัจญ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ที่มีจำนวนมากเกินกว่า หนึ่งพัน คนไปแล้วนะครับ สาเหตุเนี่ยเนื่องมาจากอากาศที่ร้อนมากอุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าอากาศร้อนขนาดนั้นเนี่ยมันมีผลอย่างไรต่อร่างกายของเราบ้างนะครับ แล้วเราจะมีวิธีในการป้องกันไม่ให้เราเกิดอันตรายได้เช่นไรนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับพิธีฮัจญ์นั้นก็เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากของศาสนาอิสลามนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนอิสลามเองเนี่ยในชีวิต ที่เกิดมาเนี่ยสักครั้งหนึ่งก็ จะต้องมีการไปประกอบพิธีฮัจญ์ถ้าสามารถที่จะไปได้นะครับ แล้วพิธีฮัจญ์เนี่ยมันจัดทั้งหมด ห้า วันนะครับ มีการเดินไปมาระหว่างสถานที่สำคัญหลายแห่งเลยทีเดียวนะครับ รวมระยะทางที่เดินเนี่ยกว่า สิบห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วอากาศมันก็จะร้อนมาก มักจะจัดในช่วงที่เป็นหน้าร้อนด้วยซ้ำไปนะครับ มันก็เลยยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ จัดที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย ซึ่งทุกคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ามันร้อนมาก แล้วปีนี้เนี่ย มันร้อนถึง ห้าสิบเอ็ดจุดแปด องศา ปีถัดๆไปก็มีโอกาสที่มันจะร้อนเพิ่มขึ้น เนื่องจากภาวะโลกร้อนที่เรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่นี่แหละครับ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปีนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับความร้อนเกิดเป็น heat stroke แล้วก็เสียชีวิต แต่การเสียชีวิตด้วย heat stroke เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับพิธีฮัจญ์นะครับ แล้วจริงๆการเสียชีวิต มันก็มีรายงานทุกปีของพิธีฮัจญ์นะครับ ถ้าใครติดตามข่าวเนี่ยคงจะทราบดีนะครับ มันมีสาเหตุต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่การที่มีการเหยียบกันตายนะครับ เนื่องจากว่าคนมันมีเยอะมากนะครับ หนาแน่นมากๆเลยนะฮะ ทำให้มีโอกาสเหยียบกันตาย บาง บางปีเนี่ยตายเป็นพันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการเหยียบกันตายนะครับ การที่มีความร้อนมากจนเกินไปเสียชีวิตเพราะ heat stroke ก็เหมือนกัน บางปีมีน้ำท่วมนะครับ บางปีมีไฟไหม้อ่ะบางปีมีการก่อวินาศกรรมนะระเบิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีการเสียชีวิตอยู่เรื่อยๆ แล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ โรคระบาดต่างๆนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะไปแพร่กระจาย ตรงบริเวณพิธีฮัจญ์ได้ เนื่องจากคนเราเนี่ยมาอยู่ใกล้กันมากๆนะครับ ถ้าเกิดมีคนป่วยคนหนึ่งปุ๊บเนี่ยที่เหลือก็ก็ติดกันหมดเลยนะครับ ดังนั้นคนที่จะไปเข้าร่วมพิธีฮัจญ์เนี่ย ก่อนที่จะไปก็จะมีการตรวจร่างกาย แล้วก็มีการฉีดวัคซีนนะครับ ทั้งวัคซีนป้องกันไข้เหลือง ไข้สมองอักเสบนะครับ ไข้หวัดใหญ่ โควิด และอื่นๆอีกนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเน้นเรื่องของ heat stroke หรือภาวะที่ร่างกายเนี่ยมันร้อนจนเกินไปเป็นลมแดดแล้วบางคนเสียชีวิตด้วยนะครับ เวลาที่เราได้ความร้อนเข้ามาในร่างกายเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปเราก็จะมีการเกิดเหงื่อออกนะครับเพื่อระบายความร้อนทิ้ง เส้นเลือดบริเวณผิวหนังของเราเนี่ยมันจะขยายตัวขึ้นเพื่อที่จะเอาเลือดมาไว้ตรงผิวหนัง ให้มันสามารถที่จะระบายความร้อนออกไปข้างนอกได้นะครับ นี่คือกลไกปกติ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดอุณหภูมิมันมากจนเกินกว่าร่างกายจะรับได้นะครับ เกินกว่าร่างกายจะสามารถระบายความร้อนได้ทัน มันก็มีปัญหามากนะครับ อุณหภูมิของร่างกายเราเนี่ย มันสามารถที่จะพอพยุงตัวเองไว้แก้ไขสิ่งต่างๆได้ ถ้าอุณหภูมิไม่เกิน สี่สิบ องศานะครับ จริงๆแค่มากกว่าปกติแค่นิดเดียวเราก็ทรมานแล้วนะครับ ทุกคนคงจะเคยเป็นไข้ใช่ไหมครับ เวลาเป็นไข้ขึ้นมานิดนึงเนี่ยเราก็รู้สึกทรมานแล้ว ถ้าไข้ สี่สิบ องศาเนี่ยโอ้โหสุดยอดทรมาน แต่ว่าคุณลองคิดดูสิ ถ้าเกิดอากาศข้างนอกเนี่ยมัน ห้าสิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสเนี่ย มันเป็นไงล่ะครับ มันเกิน สี่สิบ องศาไปตั้งมหาศาล มันร้อนมากนะครับ ทีนี้เวลามันร้อนมากเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย ประการแรกนะครับ ร่างกายต้องการระบายความร้อนออกไปให้ได้ เหงื่อก็จะพยายามจะออกมาให้ได้นะครับ แต่การออกมีเหงื่อออกมาเนี่ย มันก็จะทำให้เราสูญเสียเกลือแร่ต่างๆนะครับ และถ้าร้อนมากจนเกินไปเนี่ย เหงื่อมันไม่สามารถทำงานได้ทัน มันก็จะไม่มีเหงื่อออกมาเลยนะครับ ผิวหนังคนพวกนี้จะร้อนและแห้งมากนะครับ เราจับแล้วจะแห้งเลยนะฮะ ไม่ใช่แค่นั้นครับ การที่มีเส้นเลือดที่ผิวหนังเนี่ยขยายทั่วร่างกายเพื่อที่จะนำความร้อนออกไปนอกร่างกายแต่มันเอาออกไปไม่ได้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยที่มันจะเอาออกไปได้ก็เพราะว่ามีการแผ่ความร้อนจากในร่างกายออกไปข้างนอก การแผ่ความร้อนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อข้างนอกมันเย็นกว่าข้างในถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดข้างนอกมันร้อนกว่าข้างในล่ะ เออ ร่างกายเราก็จะมีการขยายตัวของเส้นเลือดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วความร้อนแทนที่มันจะออกไปข้างนอก มันกลับโดนรับเข้ามาข้างใน คุณคิดดูข้างนอก ห้าสิบเอ็ดจุดแปด องศา ส่วนข้างในของคนคนนั้นเนี่ยอาจจะ สี่สิบ องศา แล้วคุณคิดว่า สี่สิบเอ็ด จะแพร่ให้ ห้าสิบเอ็ด หรือ ห้าสิบเอ็ด มันจะแพร่ให้ สี่สิบ ล่ะครับ มันก็ต้องจากข้างนอกแพร่เข้าข้างใน ก็ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่นะครับ การที่เส้นเลือดตรงผิวหนังเราขยายเนี่ย มันทำให้เลือดทุกอย่างเนี่ยไปกองอยู่ที่ผิวหนังทั้งหมดนะครับ ทำให้อวัยวะภายในของเราเนี่ยขาดเลือดไปเลี้ยงครับ อวัยวะภายในอะไรที่มันสำคัญมากล่ะครับ สมองไงครับ ถ้าเกิดสมองขาดเลือดไปเลี้ยงเกิดอะไรขึ้น สับสน ปวดหัว คลื่นไส้อาเจียน บางคนก็เป็นลมไปเลย แล้วก็เสียชีวิตได้ บางคนก็มีอาการชักซะด้วย เนื่องจากสมองทำงานได้ผิดปกตินะครับ ความดันเลือดก็จะต่ำนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเส้นเลือดของเราทั้งร่างกายจะมีบางส่วนที่มีการหดตัว แล้วก็บางส่วนที่มีการขยายตัวนะครับ ถ้ามันมีการขยายตัวเยอะๆ แล้วมันไม่มีการหดตัวเลยเนี่ย ความดันในระบบเลือดเราทั้งหมดเนี่ยมันจะตกลงนะครับ พอตกลงปุ๊บเลือดก็ยิ่งไปเลี้ยงบริเวณอื่นไม่เพียงพอนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมายนะครับ อันนี้แหละที่ทำให้เสียชีวิต แต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับ ความร้อนที่มันมากจนเกินไปเนี่ยมันสามารถทำให้ร่างกายของเราทั้งร่างกายเนี่ยเกิดการอักเสบได้ นะครับ เกิดการอักเสบได้ เส้นเลือดของเราจะมีเซลล์บุหลอดเลือดเรียกว่า endothelium พวกนี้ก็จะทำหน้าที่ผิดปกติหมดเลยนะครับ เวลามันร้อนมากๆ โดยทั่วไปเนี่ยไอ้เซลล์พวกนี้เนี่ยมันจะมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้น้ำเลือดเราเนี่ยรั่วออกไปภายนอกเส้นเลือด หรือถ้ามันรั่วออกไปมันก็ยังรั่วออกไปนิดเดียวนะครับ ทีนี้ถ้ามันทำหน้าที่นี้ไม่ได้ล่ะ น้ำเลือดรั่วออกไปข้างนอกเยอะๆ เป็นยังไง เลือดเราเนี่ย ก็ขาดเลือดไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ในเส้นเลือดก็จะมีเลือดน้อยลง เลือดที่อยู่ในเส้นเลือดก็จะข้นหนืดมากขึ้น แล้วมันก็จะมีการกระตุ้นระบบการแข็งตัวของเลือดทำให้เกิดภาวะหนึ่งขึ้นมา เราเรียกว่า disseminated intravascular coagulation หรือ ดี ไอ ซี ภาวะนี้นี่มีลิ่มเลือดเล็กๆ น้อยๆเนี่ยเกิดขึ้นทั่วร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณเส้นเลือดเล็กๆทำให้อวัยวะต่างๆ โดน ไอ้พวกลิ่มเลือดพวกนี้อุด แล้วมันก็ทำงานไม่ได้นะครับ จากเดิมเลือดมาเลี้ยงมันน้อยอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากกลไกที่บอกว่าเลือดเนี่ยมันถูกเอาไปเลี้ยงตรงผิวหนัง ด้านในมันขาดหายไปนะครับ เลือดมีน้อย เลือดข้นหนืดจากการที่น้ำมันออกไปนอกเส้นเลือดนะครับ แถมมันยังมีลิ่มเลือดมาอุดตันซะอีกนะครับ แล้วพอลิ่มเลือดอุดตันไม่พอนะครับ การที่เราใช้ สิ่งที่เอาไว้ทำให้เลือดแข็งตัวไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ หรือที่เราเรียกว่า clotting factor ทั้งหมด มันก็อาจจะเกิดเลือดออกได้ในบางบริเวณในร่างกาย ซึ่งน่ากลัวมากนะครับ ภาวะนี้มันจะเกิดต่อเนื่องไปทางร่างกายอยู่เรื่อยๆ ตราบใดก็ตามที่อุณหภูมิยังสูงอยู่นะ แล้วอุณหภูมิที่สูงแค่นี้ มันไม่ได้มีแค่ผลต่อการอักเสบ ผลต่อการทำงานของเอ่อหลอดเลือดนะครับ แล้วผลเรื่องของการระเหยของเหงื่อ การสูญเสียเกลือแร่ต่างๆนะครับ แต่มันยังทำให้เมตาบอลิซึมของเซลล์ผิดปกติไปทั้งหมดเลยนะครับ โปรตีนบางตัวเนี่ยมันเสียไปเลยนะครับ ร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยเอนไซม์จำนวนมากมาย และเอนไซม์ของเรานี่เป็นโปรตีนนะครับ โปรตีนพวกนี้มันโดนความร้อนมาก มันทำงานไม่ได้ พอมันทำงานไม่ได้มันเป็นยังไงล่ะ ร่างกายเราทุกอย่างก็หยุดทำงานหมดเลยครับ เพราะว่าร่างกายเราจำเป็นจะต้องใช้เอนไซม์ในขั้นตอนต่างๆ นั่นเอง นะครับ แล้วพอแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อมานะครับ อวัยวะต่างๆมันเริ่มเสียละ กล้ามเนื้อเราก็จะเกิดกล้ามเนื้อสลายได้ เกิดภาวะที่เรียกว่า rhabdomyolysis นะครับ เกิดไตวายได้จากการขาดน้ำ จากการที่มีสารพิษข้างในร่างกายเพราะว่ากล้ามเนื้อสลาย แล้วก็การที่มีเลือดไปเลี้ยงไตไม่พอไตก็วาย หัวใจก็ทำงานไม่ได้นะครับ เนื่องจากหัวใจมันก็ต้องการเลือดไปเลี้ยงเนาะ มันเลี้ยงไม่ได้ แต่ภาระที่หัวใจมันต้องบีบตัวเพิ่มขึ้นมันเป็นยังไงครับ เยอะมากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าความดันในระบบเลือดของเรามันต่ำ แล้วอวัยวะทุกอวัยวะเนี่ยขาดเลือด มันก็เลยส่งส่งสัญญาณไปที่หัวใจบอกเฮ้ยเต้นเร็วขึ้น ข้าพเจ้ากำลังขาดเลือดอยู่นะ รีบปั๊มมาช่วยเร็ว หัวใจเออตัวเองข้าพเจ้าก็ไม่ได้เลือดอยู่แล้ว ยังต้องปั๊มให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นไปเลี้ยงคนอื่นอีก ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีโรคหัวใจอยู่เก่านะครับ โอกาสเสียชีวิตก็สูงเลยนะฮะ คนที่มีโรคประจำตัวต่างๆเนี่ยโอกาสเสียชีวิตในภาวะที่ร้อนขนาดนั้น ก็จะสูงกว่าคนทั่วไป โดยเฉพาะคนที่มีโรคหัวใจนะฮะ โรคความดันโลหิตที่มันคุมไม่ได้นะครับ โรคไตต่างๆ โรคเรื้อรังต่างๆเลยทั้งหมดเลยนะครับ มีโอกาสที่เสียชีวิตได้มากกว่าคนทั่วไปนะฮะ นี่ก็ยังไม่หมดนะครับ มีอาการอย่างอื่นอีกมากมายที่มันจะทำให้เกิดได้ แต่เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะทำให้คนเหล่านี้เนี่ยมีความดันเลือดต่ำนะครับ อวัยวะต่างๆก็ขาดเลือดนะครับ แล้วทำให้อวัยวะต่างๆมันเสียไปนะ สุดท้ายก็ถึงแก่ความตายโดยเหตุผลที่ว่าอวัยวะหลายแหล่งมันไม่สามารถทำงานได้นะครับ หรือที่เราเรียกว่า multiple organ failure นั่นเอง อาการมันเป็นยังไง อาการเริ่มต้นของเขานะครับ บางคนจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวมากนะครับ รู้สึกตัวเองมึนงงนะครับ เริ่มเริ่มไม่ค่อยปกติแล้วเริ่มรู้สึกผิดปกติ อาการแค่นี้แหละครับ ที่คุณควรที่จะต้องรีบรักษาได้แล้วนะครับ วิธีในการรักษาเนี่ยคือแน่นอนจะต้องทำให้ร่างกายของเราเย็นลงมา จะต้องรีบเข้าไปอยู่ในบริเวณร่มเลยนะครับ นั่นคือเป็นวิธีเดียวที่เราสามารถที่จะแก้ไขภาวะพวกนี้ได้นะครับ รายละเอียดเรื่องของการแก้ไขนั้นคงจะต้องเป็นหน้าที่ของแพทย์เป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันจะต้องให้น้ำเกลือที่มีความเย็นสูงนะครับ เอาน้ำต่างๆเอาน้ำแข็งต่างๆ มาวางไว้ตามร่างกาย เพื่อที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยเย็นลงเร็วที่สุด ไม่ฉะนั้นเนี่ยจะเสียชีวิตได้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการให้เกลือแร่ต่างๆเสริม โดยเฉพาะพวกโซเดียม โพแทสเซียม แมกนีเซียมต่างๆนะครับ แต่เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราจะไปร่วมพิธีฮัจญ์หรือเราจำเป็นจะต้องไปอยู่ในที่ร้อนมากๆเนี่ย เราจะมีวิธีในการป้องกันตัวเองยังไงบ้างนะครับอ่ะข้อแรกนะครับ ถ้าเราไม่นับเรื่องของการฉีดวัคซีน การใส่หน้ากาก การล้างมือหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่ามันสำคัญมากเวลาที่เราไปอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆนะครับ ผมจะเน้นเฉพาะเรื่องของความร้อนแล้วกัน อย่างแรกนะครับ คือต้องพยายามทำให้ชินซะก่อน ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยู่ในที่หนาวๆมาตลอดนะ ชินกับห้องแอร์ตลอด แล้วอยู่ๆต้องไปอยู่ในพิธีฮัจญ์ที่มันร้อนมากขนาดนั้นเนี่ย คุณก็จะไม่ชินโอกาสที่จะเสียชีวิตก็จะสูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยก่อนจะไปนะครับ โอ้เราอาจจะต้องพยายามอยู่ในที่ร้อนๆให้เราชินซะก่อนนะครับ อันนี้เป็นเป็นอันดับแรกเลยนะฮะนั้นคนที่เป็นมุสลิมแล้วมาจากประเทศหนาวเนี่ยไปพิธีฮัจญ์ทีไรก็อาจจะมีโอกาสที่จะแย่ได้นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งต่อมาเราต้องมีการเตรียมตัวครับ เตรียมตัวยังไงบ้าง ก่อนเข้าพิธีฮัจญ์เนี่ยเราอาจจะต้องทานอาหารที่มันไม่ได้ย่อยยากมาก เพราะย่อยยากมันยิ่งใช้พลังงานเยอะ เส้นเลือดเนี่ยมันก็จะมีปัญหาได้ เอาเอาเลือดไปเลี้ยงตรงบริเวณทางเดินอาหารหมดนะครับ เกิดการเผาผลาญที่สูง ความร้อนก็จะสูงขึ้นในร่างกาย ความร้อนสูงขึ้นในร่างกายไปเจอข้างนอกยิ่งร้อนต่อร้อนมาเจอกันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับ ดังนั้นเราอาจจะต้องกินอาหารที่มันมีกากใย มีน้ำเยอะนะครับ แล้วก็ย่อยง่าย อันนี้ที่จำเป็นจะต้องทำนะฮะ มีกระติกน้ำอ่ะขวดน้ำพกติดตัวไว้เลยนะครับ อันนี้แน่นอนนะต้องพกติดตัวนะครับ การมีผ้าที่เป็นผ้าเย็นนะครับ ชุบน้ำติดไว้หรือบางคนจะมี ตัว น้ำแร่ที่มาฉีดหน้าให้มันเย็นดูก็ได้นะครับ หรือว่าผ้าผ้าขนหนูที่เอาไว้ใส่ไว้ในกล่อง หรือว่าอะไรสักอย่างที่เป็นภาชนะที่เก็บน้ำเย็นๆไว้นะเพื่อเราจะมาซับตามร่างกาย ลดความร้อน อันนี้ก็สมควรที่จะมีนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวต่างๆ อย่างที่บอกแล้วโอกาสการเสียชีวิตเนี่ยสูงกว่าคนทั่วไป ดังนั้นจำเป็นจะต้องปรึกษาแพทย์ที่ดูแลประจำตัวเองเลยนะครับ คนไหนที่กินยาขับปัสสาวะอยู่อันนี้ต้องระวังมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้เราสูญเสียน้ำแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจจะมีภาวะความร้อนเกินหรือ heatstroke แบบนี้ก็ได้นะครับ การกินยาขับปัสสาวะ มันอาจจะเพราะว่าเหตุผลต่างๆนานานะ เช่นความดันสูง เป็นโรคหัวใจโรคไตอะไรพวกนี้กับโรคตับนะครับ คุณก็ต้องปรึกษาคุณหมอเขาให้ดีๆซะก่อนนะครับ แต่โดยทั่วไปเราก็ไม่ค่อยแนะนำให้คนเหล่านี้เนี่ยไปร่วมพิธีฮัจญ์นะครับ ไม่ใช่แค่ ยาขับปัสสาวะนะครับที่ทำให้เราปัสสาวะบ่อยแล้วก็ขาดน้ำ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งทุกคนต้องระวังเลยก็คือกาแฟและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกประเภท ก่อนเข้าร่วมพิธีฮัจญ์อย่าไปดื่มครับ เพราะไอ้ของพวกนี้มันจะทำให้คุณปัสสาวะมากกว่าปกติทำให้เกิดการเสียน้ำพอเสียน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนครับ มีโอกาสจะเป็นโรคนี้ได้มากขึ้นนะครับ ก่อนไปเราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอเลย สองถึงสาม ลิตรต่อวันเลยนะครับ แล้วถ้าเราร่วมพิธีเนี่ยอย่า ทำอะไรที่มันหักโหมโดยเด็ดขาด เราทำไปแป๊บหนึ่งถ้าเรามีโอกาสเข้าร่มได้นะครับ รีบเข้าร่ม นะครับ มีโอกาสดื่มน้ำได้ในร่ม รีบดื่มน้ำซะ อย่าให้ร่างกายขาดน้ำเป็นอันขาด ไม่ฉะนั้นมีโอกาสที่จะแย่ได้นะครับ ครีมกันแดดอ่ะต้องใช้นะครับ แล้ว มันจะมีอะไรที่สามารถป้องกันบริเวณหัวเราได้อย่าให้โดนแสงแดดโดยตรง อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามีความจำเป็นจะต้องทำนะครับ ยากันแดดเมื่อกี้ว่าไปแล้วนะฮะ ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญพี่เพื่อที่จะพยายามหลีกเลี่ยง ปัญหาที่เกิดจากความร้อนนะครับ น้ำต่างๆที่เราไปเนี่ยบางทีนะครับ คุณอาจจะต้องลองคิดว่าเอาน้ำที่มันมีเกลือแร่ไปหน่อย นะครับ เพราะว่าอะไร เมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมีการสูญเสียเกลือแร่เมื่อโดนความร้อน ดังนั้นการกินน้ำเปล่าเข้าไปเฉยๆเนี่ยนะครับมันจะยิ่งทำให้ร่างกายเราเนี่ยเจือจางลงไปอีกนะขาดเกลือแร่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นบางทีเนี่ยเราเอาน้ำที่มีเกลือแร่ปนไปด้วย ก็จะสามารถช่วยทำให้เราแก้ไขแล้วก็ป้องกันภาวะขาดเกลือแร่ได้ในกรณีแบบนี้นะครับ การขาดเกลือแร่มากๆเซลล์มันก็ทำงานไม่ได้นะครับ ก็จะเกิดภาวะเต้นการเต้นผิดปกติของหัวใจขึ้นมาได้ หรือภาวะอื่นๆตามมาได้นะครับ ขาดโพแทสเซียมมากๆเป็นยังไง กล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับ แมกนีเซียมขาดมากๆก็เหมือนกันโซเดียมขาดมากก็มีปัญหาเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีเกลือแร่ติดตัวไปด้วยนะครับมันเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เรามีปัญหาแบบนี้และที่สำคัญถ้าเราเริ่มมีอาการผิดปกติคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวปวดหัวหรือรู้สึกว่าอาการทั่วๆไปมันไม่ดีแล้วอ่ะ ต้องหยุดและรีบเข้าหาที่ร่มโดยด่วนนะครับตรงบริเวณที่มันมักจะมีปัญหาเนี่ยที่คนเยอะมากๆแล้วก็ร้อนกันมากๆเนี่ยนะครับ มันมีอยู่บริเวณหนึ่งเป็นบริเวณที่เขาจะไปโยนหินกันนะครับไอ้ตรงมันจะมีแผ่นแผ่นหินใหญ่ๆอันหนึ่งที่เขาไปโยนหินเพราะว่าการโยนหินในกรณีพิธีฮัจญ์เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นการเปรียบเสมือนการ ไล่ปีศาจนะครับไล่สิ่งไม่ดีออกไปแต่ตรงนั้นแหละครับ มันจะเป็นบริเวณที่คนไปรวมกันเยอะมากแล้วก็มีข่าวการเหยียบกันตายค่อนข้างจะเยอะนะครับคุณลองคิดดูถ้าร้อน กับเหยียบกันตายมาเจอกันพร้อมกันเลยเนี่ย เออมันอาจจะแย่เลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังในส่วนนี้เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ตรงนี้จำเป็นจะต้องระวังนะ แล้วก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะฮะในกรณีของอิแทวอนที่เกาหลีถ้าใครยังจำกันได้นะฮะมีการเหยียบกันนะฮะเราจะต้องอาจจะต้องพยายามเดินแล้วก็มี ทำยังไงได้ให้ข้างหน้ากับข้างหลังเรามีช่องว่างเหลืออยู่บ้างไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่มีช่องว่างเหลือด้วยเนี่ยเราอาจจะโดนเหยียบไปก็ได้นะครับการที่เรา ทำขาของเราให้มันกว้างย่อขานิดนึงนะครับข้างหน้ามีอะไรกันไว้นิดนึงมันยังทำให้เราพอมีช่องว่างในการหายใจได้บ้างนะครับดีกว่าการที่เราเดิน ขาตรงๆไปเลยนะครับอันนี้อาจจะไปชิดติดกับคนอื่นอันเนี้ยถ้าล้มทีก็ล้มทั้งแถบแล้วก็โดนเหยียบแน่นอนนะครับเหมือนปีที่ผ่านๆมาก็เกิดเกิดมีการเหยียบกันตายนะครับเป็นพันคนเลยทีเดียวนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเราต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วย การไปอยู่ใกล้คนอื่นนอกจากโรคติดต่อแล้วยังต้องระวัง ขโมยนะครับเกิดท่านมีของมีค่าโดนจิกไปนี่อื้อหือเสร็จเลยนะครับแทนที่จะได้ไปพิธีฮัจญ์นะครับด้วยความ ด้วยความสุขนะครับ แล้วก็มี ทุกๆอย่างที่มันควรจะเป็นมันกลับต้องไป มีการสูญเสียสิ่งของบางทีก็สูญเสียชีวิตนะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆนะครับ ดังนั้นโดยสรุปนะครับ ถ้าท่านจะมาร่วมพิธีฮัจญ์นะครับมีการตรวจร่างกายก่อนนะฮะ ฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยนะครับวัคซีนไข้เหลืองไข้สมองอักเสบโควิดไข้หวัดใหญ่หรือทุกๆอย่างที่พอจะฉีดได้ อาร์ เอส วี อะไรพวกนี้ก็ฉีดไปให้หมดนะครับ พอเข้าร่วมนะครับเตรียมของไว้หน่อยมีกระติกน้ำนะครับบริเวณอาจจะเป็นกล่องหรือกระปุกอะไรก็ได้ใส่น้ำเย็นนิดนึงเพื่อที่จะเอาผ้าไปชุบน้ำเช็ดตามตัวต่างๆหรือบางคนก็อาจจะเอา กระป๋องสเปรย์ที่มันเป็นน้ำแร่เนี่ยมาฉีดก็ได้นะครับน้ำเนี่ยก็อาจจะเป็นน้ำเกลือแร่ผสมเกลือแร่ไปนิดนึงก็ได้เพื่อป้องกันไม่ให้เรามีปัญหาอะไรนะครับ อาหารทานอาหารอ่อนนะฮะ อย่าทานอาหารที่มันย่อยยากนะครับ ดื่มน้ำให้เพียงพอ สองถึงสาม ลิตร ถ้ามีโอกาสเนี่ยให้ไปพักในร่มซะนะครับ เสื้อผ้าเนี่ยก็แน่นอนถ้าของพิธีฮัจญ์มันจะเป็นสีขาวอยู่แล้ว เหมือนกันทุกคนมันทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็อย่างนั้นละกันนะครับ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มันคนเยอะมากๆจริงเราถ้าเราเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ อย่าไปอยู่ใกล้ไม่ฉะนั้นอาจจะโดนโดนเหยียบแล้วมันก็ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่นะฮะ อ่าอย่าลืมเรื่องของการทำตัวให้ชินกับความร้อนนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ยิ่งเราชินเท่าไหร่โอกาสที่เราจะมีปัญหาเนี่ยมันก็จะน้อยลงเท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ ขอแสดงความสูญขอแสดงความเสียใจกับคนที่สูญเสีย ญาติพี่น้องตัวเองที่พิธีฮัจญ์นะครับ แต่ยังโชคดีเท่าที่ผมฟังข่าวก็จะมีคนอียิปต์ซะเป็นส่วนใหญ่ยังไม่ใช่คนไทยนะครับ วันนี้ผมเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ